แต่เราดูไทม์ไลน์ที่มันเป็นของจริง สภาเนี่ยจะปิดสมัยการประชุมเนี่ยสิ้นเดือนนี้ เปิดประมาณกลางพฤศกลางธันวา
อืม
อ่าเราลองงี้กันแล้วกัน ประเด็นที่เป็นเหตุเนี่ยผมก็ต้องดูว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะ move ยังไง
ค่ะ
เขาจะยื่นญัตติไม่ไว้วางใจไหมถึงแม้แม่งจะเหลือเวลาขนาดนี้นะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เออเอออาจจะจะยื่นไม่รู้หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองอะไรก็ไม่รู้อะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องพิลึกพิลั่นไง
ค่ะ อืม
คือถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นถามว่ายื่นได้ไหมยื่นได้
ค่ะ
จำนวนสสเขามีร้อยกว่าคนเนี่ยยื่นได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่เมื่ออภิปรายไว้ต้องดูว่าประเด็นอะไรอ่ะถ้าว่าเอาประเด็นเนี่ยคุณตั้งคนไม่จัดไม่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์บ้าบอคอแตกอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายุบถ้านั่นปั๊บเนี่ยประเด็นก็คือว่าไอ้พรรคประชาชนนะ
อืม
คุณจะ ร่วมไหมถ้าคุณร่วม ถ้าคุณร่วมคุณโหวตเสร็จอยู่แล้ว
ร่วมในการเปิดแผล
อ้าวนี่ไง
ร่วมในการอภิปราย
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดร่วมอภิปรายแล้วตอนโหวตน่ะ
โหวต ใช่
เออใช่ไหมยกเว้นคุณจะงดออกเสียงแต่ถ้าคุณอภิปรายขนาดนั้นคุณจะงดออกเสียงได้ไง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
รูปการณ์มันเป็นงั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยื่นญัตติไม่ไว้วางใจ แล้วประเมินแล้วเนี่ยนะเรื่องนี้นะคุณอนุทินต้องยุบสภาก่อน
อืม
ถูกไหม
ใช่
เออคราวนี้จะยื่นอีกกี่วันนี้ไม่คงไม่
ค่ะ
ยื่นธันวาถ้าเขาเปิดสภายื่นเลยเราดูดูเหตุการณ์ประกอบเงี้ย
นี่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมแล้วนะคะ
เออมันจะมันจะมันจะคือมันมีพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่